ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะก็ หน่วยวิเทศสัมพันธ์และกิจการพิเศษนะคะ ก็จะมาแนะนำหัวข้อ KM นะคะในเรื่องของการใช้เทคนิคการใช้ grammar อย่างไรให้เป๊ะปังค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับตัว Grammarly กันก่อนเลยนะคะ ค่ะเจ้าตัว Grammarly อะค่ะมันก็จะเป็นเครื่องมือที่เราสามารถ ทำให้เราเนี่ย ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นนะคะ สามารถพิมพ์ภาษาอังกฤษได้ถูกต้องและมีประโยคที่สวยงามมากขึ้นค่ะ ด้วย ตัวเขาเนี่ยจะเป็นระบบ AI นะคะ ก็คือจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการแก้ไข grammar การสะกดคำแล้วก็ punctuation นะคะ หรือว่าเครื่องหมายวรรคตอนค่ะ ค่ะทีเนี้ยตัว Grammarly อะค่ะเขาจะมีให้เราใช้งาน 2 แบบด้วยกันก็คือGrammarly แบบธรรมดา แล้วก็ Grammarly Pro นะคะ ซึ่งสองส่วนนี้จะแตกต่างกันตรงที่ตัว Grammarly ธรรมดาค่ะ ก็เขาจะไม่ต้องเสียเงินนะคะ ซึ่งเบื้องต้นเขาจะทำได้ในการแก้ไขตัว grammar เบื้องต้นค่ะ แล้วก็การสะกดคำในเรื่องของคำถูกผิดอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนเจ้าตัว Grammarly Pro เนี่ย อันนี้คือเราต้องทำการซื้อเพื่อใช้งานนะคะ เจ้าตัวนี้ค่ะก็จะมีฟังก์ชันที่มีความหลากหลายขึ้นไปอีกในเรื่องของการปรับโทนเสียงของคำการแนะนำคำใหม่ ซึ่งอันนี้ค่ะจะช่วยให้ ประโยคของเราเนี่ยสวยงามแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะมันก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการเขียนอีเมลภาษาอังกฤษ หรือว่าการเขียนบทคัดย่องานวิจัยนะคะค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้คือจะเป็น ตัวฟีเจอร์ของเขา อันนี้คือฟีเจอร์ของ Grammarly Pro ค่ะ ก็จะมีเช็คไวยากรณ์ การสะกดคำ ความหมายของคำศัพท์ แล้วก็มีส่วนของโครงสร้างประโยคค่ะ มีเครื่องหมายวรรคตอน แล้วก็เขาจะตรวจเช็คประโยคที่ถูกเขียนลงในโปรแกรมแล้วนะคะ แล้วเขาจะมีการขีดเส้นใต้ในส่วนของคำที่ผิดอะค่ะ แล้วเขาก็จะแสดงคำที่ถูกต้องขึ้นมาให้ แล้วก็จะมีในส่วนของคำเหมือนมาให้ด้วย เพื่อให้เราเลือกใช้งานได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะต่อมาจะเป็นการใช้งานของเขาอ่ะจะแบ่งเป็นสามรูปแบบนะคะ ก็จะมีในส่วนของเว็บไซต์ แล้วก็มี extension ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของ mobile application ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการใช้งานกันค่ะ
โอเคค่ะ ก็ในส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบการใช้งานนะคะ เดี๋ยวจะขอไล่ไปทีละส่วนนะคะ โดยแบบแรกนะคะจะเป็นการใช้งานผ่านเว็บไซต์นะคะ ตัวนี้ก็คือเราสามารถใช้ผ่านตัวเบราว์เซอร์ได้เลยอะค่ะ ก็คือเป็น www.grammarly.com นะคะ ส่วนการใช้งานเนี่ยเราก็สามารถที่จะเป็นอัปโหลดไฟล์ หรือว่าจะเป็นการ Copy ข้อความอะค่ะมาลงตัว Grammarly ตัวนี้ก็ได้ ระบบก็จะทำการ detect แล้วก็มีการแก้ไขคำให้เรานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนถัดไปนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นในรูปแบบการใช้งานที่2นะคะจะเป็นแบบ extension นะคะ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นเหมือนการเพิ่มเป็นส่วนขยายไว้ในเบราว์เซอร์ที่เราใช้งานอยู่อะค่ะ ซึ่งตัวนี้มันก็คือจะเป็นทำให้เวลาเราใช้งานเว็บอะไรเนี่ยถ้าเราติดตั้งตัวเนี้ย Grammarly ไว้ที่เครื่องอะค่ะ มันจะติดตามเราไปทุกที่เลยอย่างรูปขวามือเนี่ยค่ะที่เป็นตัวเนี้ยค่ะกรอบเล็กๆอะไรเนี่ยค่ะ ก็คือกรณีที่เวลาเราไปใช้งานเว็บไซต์แล้วมันมีศัพท์ประโยคภาษาอังกฤษอะค่ะ มันก็จะมีเครื่องหมายสีเขียวๆมุมข้างล่างตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็คือกรณีที่เราติดตั้ง extension ที่เครื่องอะค่ะ มันก็จะตามไปตรวจจับให้เราที่ตัวเบราว์เซอร์ของเราด้วย โดยที่เราไม่ต้องมาเข้างานผ่านเว็บไซต์เลยอะค่ะ ค่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นการใช้งานผ่าน mobile application นะคะ อันนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะทั้งตัว iOS ค่ะ แล้วก็ในส่วนของGoogle Play ได้เลยค่ะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้งานนะคะ ซึ่งก็หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ คือถ้าเราอัปโหลดไฟล์ขึ้นไป หรือว่าเรา Copy ข้อความขึ้นไปเนี่ย ระบบมันก็จะมีการ detect นะคะ ทั้งในเรื่องของการตรวจการสะกดคำหรือว่าโครงสร้างประโยคนะคะ รวมถึงพวกถ้าเราเป็นแบบ Pro ที่เราซื้อมาให้ซื้อลิขสิทธิ์มาให้นักศึกษา หรือว่าเราใช้งานกันนะคะ มันก็จะตรวจลึกไปถึงพวกแบบโครงสร้างพวก active voice passive voice อะไรเงี้ยค่ะ สามารถตรวจใช้งานได้หมดเลยด้วยค่ะ อันนี้นะคะนี่ก็เป็นส่วนสำคัญมากเลยในงานของเรานะคะ ก็คือในส่วนของ Grammarly ค่ะ มันจะสามารถช่วยตรวจสอบ abstract หรือว่าในเรื่องของงานวิทยานิพนธ์หรือว่าวิจัยได้ดีเลยค่ะ เพราะว่าในตรงนี้ค่ะเขาจะมีการตรวจจับในเรื่องของการคัดลอกผลงานด้วยค่ะ ก็คือจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลยว่า abstract ตัวนี้ค่ะมีเปอร์เซ็นต์การคัดลอกผลงานเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ โดยทาง Grammarly เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็จะมีคลังข้อมูลของเขาที่มีการรวบรวมตัววิจัยที่เขาได้ค้นคว้าจากทั่วฐานข้อมูลที่เขามีเลยค่ะ อันนี้ก็จะตรวจจับได้ด้วยนะคะนี่สำคัญมาก โอเค อันนี้เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่งมาใหม่เลยนะคะ แล้วก็ถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์มากนะคะ มันก็จะเรียกฟังก์ชันนี้ว่าgenerative AI นะคะ ซึ่งฟังก์ชันนี้ค่ะก็คือนอกจาก สมัยก่อนเนี่ยคือ Grammarly จะทำหน้าที่แค่ตรวจจับคำแล้วก็มีการแก้ไขเป็นคำๆเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยที่มันมีขึ้นมาใหม่อะค่ะ มันจะเป็นการดีไซน์ประโยคขึ้นมาใหม่เลย ว่าสมมุติเราบอกว่าเราสามารถป้อนคำสั่งเข้าไปได้ จริงๆ คล้ายๆ ChatGPT อะค่ะ ก็คือสมมุติเราป้อนคำสั่งอะไรเข้าไปว่าช่วยเขียนประโยคนี้ เช่นสมมุติเรามีเนื้อหาในเรื่องของงานงานหนึ่งงานนะคะเป็นรายละเอียดการทำงานลงไปเราก๊อปลง Grammarly ปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็อาจจะออกคำสั่งว่าช่วยทำเป็น job description ให้เราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีการ list มาให้เลย แล้วก็ทำออกแบบมาให้เลยค่ะ เป็นภาษาอังกฤษว่าจากเนื้อหาเนื้องานที่เราเอาลงไปอะค่ะจะ list เป็น job description ออกมาได้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวในส่วนนี้ค่ะจะมีเป็นคลิปวิดีโอให้ดูการใช้งานด้วยสักนิดหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็นอกจากนี้มันก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆ อีกเยอะเลยที่ตัว generative AI เนี่ยสามารถทำให้เราได้นะคะ เช่นการ ประโยคยาวๆเนี่ยเขาก็สามารถตัดประโยคที่เอาเฉพาะเป็น outline ให้เราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็ทำให้เราได้เหมือนกัน โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวต่อไปจะขอเปิดเป็นคลิปการใช้งานสักนิดนึงเพื่อให้เห็นภาพนะคะ ว่าเวลาทาง Grammarly อะค่ะเขามีการสร้างประโยคใหม่ให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นลักษณะประมาณไหนนะคะ โอเคค่ะ เสียง พี่หนึ่ง ลำโพง ลำโพงอยู่ มันสะท้อน มันสะท้อน โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวอันนี้ลองดู เป็น โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตเปิดเป็นคลิปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตัวอย่างนะคะ ที่เขาลองใช้งานโปรแกรม Grammarly นะคะ อย่างตัวนี้มันก็จะเป็นตัว extension นะคะ ที่มีการจะขึ้นมาเลยเวลาเรา copy ข้อความแล้วก็ให้เขา เขียนข้อความให้เราค่ะ create ข้อความใหม่ให้เรา ก็คือเราสามารถออกแบบพวกโทนเสียงนะคะ อย่างที่ครีมพูดไปว่าเราอยากให้ประโยคของเราอะค่ะ มันออกมาเป็นลักษณะโทนเสียงแบบไหน เป็น formal ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็คือดีไซน์ตัว Grammarly จะดีไซน์ให้เลยอะค่ะ อย่างอันนี้เขาก็บอกว่าเขาก็อาจจะมีเป็นเนื้อความลงไป แล้วก็ให้บีฟว่าอยากได้เป็นตัวแบบ outline brief อย่างเงี้ยค่ะ ทาง Grammarly ก็จะมีการ เรียบเรียงประโยคใหม่ให้เราเลยนะคะ เป็นประโยคใหม่เลย ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นคำสั่งให้เขียนเป็น job description นะคะ อันนี้ก็คือการทำประโยคให้มันสั้นลงนะคะ เหมือนอาจจะเอาประโยคใหญ่ๆเข้าไป แล้วก็สร้างคำสั่งว่าให้กระชับให้มันตัดคำให้มันสั้นลงโดยใจความเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจมากคือการ reply อีเมลนะคะ <laughs> ตัวนี้ก็คือช่วยเราได้ด้วยนะคะ โดยที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากให้การ reply อีเมลเนี่ยเป็นในโทนเสียงแบบไหน หรือว่าเป็น ทางการไหมหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ทาง Grammarly ก็ช่วยเราได้ด้วย ก็จะ ประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าเราสามารถสร้างประโยคได้ภายในหนึ่งคลิกนะคะ อันนี้ก็คือคำโปรยของเขานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอกลับมาที่ presentation นะคะ ค่ะก็นี้ก็จะเป็นการใช้งานแบบแกม แบบ AI นะคะ แบบ generative นะคะ ที่เป็นฟังก์ชันใหม่ อันนี้ค่ะจะเป็นตัวประโยคที่ทางผู้ก่อตั้ง Grammarly อะค่ะ เขาได้บอกเลยว่าเราเนี่ยก่อตั้ง Grammarly มาเพื่อใช้เทคโนโลยีช่วยให้ผู้คนเนี่ยสามารถสื่อสารได้ดีขึ้น ต่อยอดจากประสบการณ์ของเราในฐานะผู้พูดภาษาอังกฤษที่ไม่ใช่เจ้าของภาษานะคะ ก็คือเป็นเหมือนสิ่งที่เขาตั้งไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษได้แม้ว่าเราจะไม่ใช่เจ้าของภาษานะคะ <laughs> เขาแปลหมด <laughs> ค่ะ ค่ะอาจารย์อันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ก็คือทางเรานะคะ ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เรามีตัว service ก็คือเป็น Grammarly ให้กับนักศึกษานะคะ ก็คือซื้อ license มาแล้วก็มีแผนจะต่ออายุการใช้งานไปอีก1ปีนะคะ ในตอนนี้ถ้านักศึกษาคนไหนสนใจอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามีการสอบถามเข้ามาว่าเรามีตัวโปรแกรมตัวนี้ไหมอะค่ะ ก็คือสามารถให้นักศึกษาค่ะลงชื่อได้เลย เดี๋ยวเราจะพยายามประชาสัมพันธ์ไปที่ทางหน้า Facebook นะคะ แล้วก็เดี๋ยวที่มี plan ไว้เนี่ยก็คืออาจจะกระจายไปที่คณะในการเอาโปสเตอร์ค่ะไปติดตั้งเพื่อให้นักศึกษาเขาเข้าถึงประชาสัมพันธ์ตัวนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะยังสื่อสารไปไม่ค่อยถึงนักศึกษาว่าเรามีโปรแกรมตัวนี้ค่ะ ใช่ก็อันนี้จะเป็นแผนในที่เราจะทำต่อก็คือเป็นการประชาสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ แล้วก็ ถ้าสมมติมีนักศึกษาถามเข้ามาก็คือให้ส่งเรื่องมาที่เดียได้เลยนะคะ ในตรงนี้ ค่ะ ก็ประมาณขอจบการ present เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ทราบทุกท่านมีข้อซักถาม หรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติมไหมครับ เอ๊ะตอนนี้พวกเราทุกคนเข้าไปใช้ตัว Grammarly นี้ได้ใช่ไหมครับเรา add account อะไรเข้าไปมั่งหรือยังครับ
ถ้าในบัณฑิตอยากลองใช้ก็ add ชื่อให้ได้ค่ะ คือมันต้อง add อีเมลเข้าไปในโปรแกรมอะค่ะ ในส่วนนี้ก็มีพี่บินช่วยดูแลหลังบ้านให้ด้วยใช่ค่ะ
อันนี้เปิดสิทธิ์ให้บุคลากรไหมคะ
ก็ถ้าเป็นบุคลากรของบัณฑิตวิทยาลัยเนี่ยก็เราก็จะให้สิทธิพิเศษนะครับเพราะปกติจริงๆตอนนี้จุดประสงค์คือตั้งใจจะซื้อมาให้นักศึกษาเอาไปใช้นะครับแต่ถ้าเกิดพวกเราสนใจจริงๆผมว่ามันเป็นประโยชน์นะครับ ก็ เอาไปใช้กันได้นะครับก็คือ มันอาจจะคล้ายๆกับ Chat GPT แต่ว่าวัตถุประสงค์จริงๆมันต่างกันนะครับก็คือไอ้ตัว generative AI เนี่ยมันก็คือคล้ายๆ Chat GPT แหละผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับแต่วัตถุประสงค์ของ Grammarly ตัวเนี้ย มันจะแตกต่างจากไอ้ตรง Chat GPT ก็คือมันเป็นโปรแกรมคล้ายๆกับโปรแกรมการเรียนรู้การฝึกฝนของเราก็คือมันจะเริ่มต้นจากเรา นะครับอย่างสมมติเราอยากจะเรียนรู้ว่าความรู้ภาษาอังกฤษเราที่เราเขียนอยู่เนี่ย โทนของเราสำเนียงของเราเนี่ย มันผิดพลาดหรือมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มพิมพ์จากของเราเข้าไปก่อนใช่ไหมครับเราไม่ได้ให้มัน generate ให้ แต่ถ้าเป็น Chat GPT เราก็จะบอกมันเขียนเลยว่ามีหัวข้อมีธีมแล้วก็บอกให้มันเขียนภาษาอังกฤษให้เขียนเราเลือกได้ด้วยนะครับว่า โทนที่เราจะเขียนเนี่ยเอาเป็นแบบ native speaker หรือเป็นแบบว่าเป็นภาษาที่2ที่3ของเรา มันเขียนได้ละเอียดขนาดนั้นเลยนะ Chat GPT ถ้าเราเลือกเป็น native ปุ๊บมันจะแบบ generate แบบโอ้โหคำงงๆเลยว่ามันมาจากไหนนะครับแต่ต้องคอยระวังบางทีมันมั่วมาเหมือนกันนะครับก็ต้องคอยระวังแต่ว่าเวลาเริ่มต้นจากเราเนี่ยเราจะรู้ว่าศัพท์เทคนิคพวกนี้ มันใช้ในวงการของเราเพราะฉะนั้นคือมันจะต้องคงอยู่ในประโยคภาษาอังกฤษของเรานะครับแต่ Chat GPT บางทีมันไม่รู้มันก็ไปคำศัพท์อะไรมาใส่ ให้แบบให้มัน อาจจะแปลความหมายใกล้ๆแต่ว่าไม่ใช่นะครับ ก็อาจจะลองเชิญชวนพวกเราดูนะครับลองเข้าไปใช้ดูมาติดต่อได้ที่ครีมก็ add account เข้าไปแล้วก็ใช้ได้เลยอย่างที่บอกคือมันไปลงบน mobile ก็ได้นะครับลงบน mobile หรือใช้ผ่านเว็บ ก็ได้นะครับลงเป็น add-in ในเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ ไม่ทราบพวกเรามีข้อซักถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีก็ต้องขอขอบคุณเดียกับครีมมากนะครับที่วันนี้ก็มาแชร์องค์ความรู้เรื่อง Grammarly ให้พวกเราได้ทราบกันนะครับครับผมขอบคุณมาก